อิมินา สกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ที่ตรัสรู้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐ ขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกๆรูป ขอสวัสดีญาติธรรม ทุกท่านที่มาร่วมอนุโมทนาในการสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ ได้สร้างองค์ พระปฏิมากร หลวงพ่อทันใจ พระองค์ที่ 289 ณ สถานที่แห่งนี้ อนุโมทนาบุญครับ องค์นี้ได้ร่วมกับพี่น้องที่เป็นต้นบุญบารมีร่วมกันทั้งหมดเป็นองค์ที่ 289 นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นองค์ที่ 3 ของจังหวัดสุพรรณบุรี เคยมาสร้างสุพรรณบุรีแล้ว2 องค์ วัดอยู่กลางทุ่งนาจำได้ว่าเป็นวัดที่อยู่กลางทุ่งนา แต่นี้ได้ยินข่าวว่าจะสร้างที่วัดขุนไกรก็ไม่เคยเห็นหรอกครับ ก็ไม่เคยเห็น ญาติธรรมผู้มีบุญบารมี เกิดความศรัทธา อยากสร้างอยากเป็นต้นบุญในการสร้าง วันแรกๆก็ วันที่ 3 ขอวันที่ 3 เพราะว่าวันที่ 5 นั้นเป็นวันที่เราจะ ถวายพระพร ก็เลยที่เจริญปุรณครสถานที่ได้พระคาถา7ตัวนี้มา เราจะจัดประจำทุกปี แล้วก็ที่สถานที่สร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราก็จัดทุกปี สงสัยบารมี เทวดาท่านให้มาทางนี้ละมั้งวันที่ 5หลวงพ่อบอกว่าขอย้ายวันที่ 5ได้ไหม ถ้าอย่างนั้นวันที่ 5มารวมกันที่นี่ก็แล้วกันบุญใหญ่เลย ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ก็เมื่อวานนี้ไปที่สร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ไม่มีใครไปร่วมพิธีมากนัก เพราะว่าเทวดามาทางนี้หมดแล้ว นะครับทางนี้ก็เลยเยอะนะครับมาเยอะว่าเป็นวันดี นะครับเป็นวันดี ก็มาวันที่ 5เราไม่ได้สร้างพระ แต่ว่ามาสร้างที่ สถานที่ตรงนี้ นะครับเทวดาให้มาสถานที่ตรงนี้ผู้มีบุญบารมีจะมารวมกันที่ตรงนี้ ในรวมกันสร้างพระถวายในหลวงด้วย นะครับแล้วก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเป็น ปีมหามงคล 85 พรรษานะครับแล้วองค์พระปฏิมาที่เราสร้างเสร็จภายในวันเดียวเป็นองค์ที่ 289 นะครับเป็นองค์ที่ 289 สร้างมาทุกพระองค์ ทุกจังหวัดหรือแม้แต่ต่างประเทศ ผู้มีบุญบารมี ใช่ว่ามีแต่เราผู้เดียว มีหลายคนที่เกิดมาในยุคปัจจุบันเกิดมาในทุกสถานที่ จะเกิดแรงศรัทธาเอง แล้วก็เป็นต้นบุญให้เองหรอก ผู้มีบุญเหล่านั้น จะเป็นต้นบุญให้ ผู้มีสายบุญผู้ที่เป็นสายใยแห่งบุญบารมีจะปรากฏในสถานที่เหล่านั้นเองแม้นใกล้แม้นไกลก็ตาม สาขาอาชีพใด หรือว่าวัยใดก็ตามจะเกิดพลังแห่งความศรัทธามาเองหรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่างนั้นโดยเฉพาะมาสร้างที่วัดขุนไกร ได้ยินข่าว เคยตั้งแต่สมัยเด็กๆก็บอกว่าขุนช้างขุนแผนนั่นแหละสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ด้วย นะครับยิ่งมาจังหวัดสุพรรณบุรีเห็นถนนหนทางสวยงาม นะครับก็ยิ่งชื่นชม ยิ่งชื่นชม เพราะได้มาเจอผู้มีบุญบารมีณสถานที่ตรงนี้นับว่าเป็นบุญใหญ่ มาร่วมกันสร้างองค์พระปฏิมากรที่ปั้นด้วยมือ ปั้นด้วยมือเสร็จภายในวันเดียว ไม่มีแบบพิมพ์ใช้วิธีแบบโบราณ ใช้วิธีแบบโบราณครับ ไม่ใช้แบบพิมพ์ไม่ใช่อะไรต้องเสร็จภายในวันเดียวกติกาว่าอย่างนั้น นะครับให้เสร็จภายใน24ชั่วโมงนั่นแหละ ทราบว่าประมาณ เริ่มประมาณ6 ทุ่มเศษๆตรงนี้ เริ่มลงมือ6 ทุ่มเศษๆบางท่านก็มาร่อนหินร่อนทรายร่วมด้วย บางท่านก็ ปัจจัยไทยทาน บางท่านก็เป็น เหงื่อเป็นกำลังแขน บางท่านก็เป็นลงทานเป็นน้ำนี่มหัศจรรย์อย่างนี้ ไม่ใช่สร้างคนเดียวเลยเพราะบุญใหญ่อย่างนี้สร้างคนเดียวไม่ได้การสร้างคนเดียวไม่ใช่ไม่ได้บุญได้บุญเหมือนกัน เมื่อเกิดความศรัทธา แล้วก็ทำบุญ แล้วก็บอกบุญบุคคลอื่นให้มีส่วนร่วมในกองบุญของตนเอง บุคคลคนนั้น จะบริบูรณ์ในโภคทรัพย์ ลูกๆหลานๆบริวารก็บริบูรณ์ในโภคทรัพย์ แต่ถ้าเมื่อเกิดความศรัทธาในการทำบุญ แล้วก็ทำบุญแต่ไม่ยอมบอกบุญ แล้วก็ไม่ยอมให้บุคคลอื่นได้มีส่วนร่วมในกองบุญของตนเองนั้นด้วย ก็บริบูรณ์ในโภคทรัพย์ แต่ว่าญาติญาติพี่น้องบริวารไม่บริบูรณ์ในโภคทรัพย์เลย ท่านทั้งหลาย ท่านต้นบุญท่านก็ เลือกประเภทบัณฑิตทำบุญ เป็นผู้มีปัญญาทำบุญ เห็นวันข้างหน้าสว่างปัจจุบันก็สว่างแม้นภพหน้าก็สว่าง จนกระทั่งสว่างในที่สุด นะครับทีนี้บุญบารมีในการสร้างองค์พระปฏิมาหลวงพ่อทันใจ ถึงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ไม่ใช่เป็นธุระของผู้มีความศรัทธาอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเป็นธุระของผู้มีเงินมีสตางค์อย่างเดียว ใครก็เป็นผู้มีบุญทั้งนั้นให้เปิดโอกาสให้บุคคลได้มีส่วนร่วม ในการทำบุญบารมีด้วย ทีนี้ บางคนเห็นว่าเอ๊ะธงที่เป็นขาวๆตามทางเนี่ยมาเห็นแล้วอาจารย์มาเห็นธงที่เป็นขาวๆมีแล้วก็มีธงชาติมีธงพระศาสนาแล้วก็มีธงขาวๆแล้วก็มีวงรีล้อมรอบหมายถึงอะไร หมายถึงอะไร บางคนสงสัย คือธงนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งโลกวิญญาณ นะครับโลกวิญญาณอากาศเทวดาที่พัดผ่านไปมา อากาศเทวดาที่พัดผ่านไปมา บอกว่าถ้าปักธงนี้ถ้ามีข่าว งานบุญบุญใหญ่ ข่าวงานบุญที่พัดผ่านสถานที่จะสร้าง เขาจะไปป่าวประกาศมนุษย์ผู้มีบุญในเคหสถานบ้านเรือน หรืออยู่ไกลแสนไกลขนาดไหนให้มานะครับให้มานำจิตวิญญาณ ที่เป็นมนุษย์อยู่ พอได้ทราบทางหูว่าจะมีวัดขุนไกรจะมีสร้างพระใหญ่ องค์พระปฏิมาวันเดียวก็จะถ้าผู้มีบุญเหล่านั้น ทราบ มโนวิญญาณหรือว่าทางจิตใจทราบข่าวจะเปล่งประกาย ต้องจัดเวลาตนเองแล้วล็อกเวลาไว้แล้วต้องว่างให้ได้ นะต้องว่างให้ได้ จะมาทันทีบางคนก็อยู่ไกลถึง101บางคนก็อยู่กรุงเทพ ส่วนปฏิสนธิวิญญาณก็จะมาด้วยวิญญาณที่แสวงหาภพใหม่ ไม่ใช่วิญญาณที่มีกายหยาบครอบครองเหมือนเรา หนึ่งเจ้ากรรมนายเวรบุญใหญ่อย่างนี้ไป เลยพลาดไม่ได้ ฉันจะได้ไปเกิดแล้วบุญอื่นไปไม่ได้ บุญสร้างพระบุญใหญ่บุญอย่างนี้ฉันไปได้แน่นอนนะญาติที่ถูกลืมตั้งแต่อดีต ก็เช่นกัน ภพไหนกลับไหนมหากลับไหนไม่ยอมไปสักทีวันนี้จะได้ไปสักทีวันนี้ไปสู่ภูมิที่มีความสุข แม้แต่สัมภเวสี ผู้แสวงหาภพอื่นผู้ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ไร้ร่าง ก็ ไปสู่ภูมิที่มีความสุขไปเป็นเทพเป็นเทวดาไปหมดเพราะฉะนั้นหลายคนที่ไปถาม อาจารย์ในหลายๆสถานที่เนี่ยพูดถึงเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีส่งนอกจากทำบุญแล้ว เราก็ใจของเราด้วย ใจของผู้ที่เป็นคู่บุญคู่บาปกันนั้น ก็ต้องใสๆด้วยนะเปิดบุญบารมีต้องมีใจใสๆด้วยเป็นพลังส่งแรงใสยังไง รู้ได้ยังไงว่าใส ท่านจะเช็คตัวเองได้เลยหนึ่งหดหู่มีความหดหู่ท้อแท้ในใจไม่มีพลังนะ ท้อแท้ ไม่มีพลังวางปล่อยวางเอาปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้นลง ใจจะเปล่งประกายสว่างขึ้น สองเวลาอึดอัดในปัญหาต่างๆในชีวิตที่ยังไม่ลงตัว รอคอยคำตอบอยู่ วางความอึดอัดลง สามเวลาลังเลสงสัยหลายๆอย่างในชีวิต ให้วางความลังเลสงสัยลงให้มีความเชื่อมั่นในคุณงามความดีในบุญบารมีของตนเองที่ทำมาแล้วหรือบุญบารมีที่ได้สร้างองค์พระปฏิมานี่แหละคือใจใสๆทำได้ไหม ทำได้อยู่นะถ้าทำได้ใจจะมีดวงสว่างขึ้น ทำอะไรสำเร็จใจมีพลัง ใจมีพลังใจเป็นทิพย์อย่างนี้ใจเป็นทิพย์ ที่จะส่งผลถึง จิตวิญญาณอื่นที่มีพลังมากกว่าเราอย่างเช่นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยช่วยเหลือเรา ที่รักษากองบุญของเราเป็นสายญาติแห่งเราก็ดี สื่อถึงพลังเหล่านั้น จิตวิญญาณอื่นที่อยู่เหนือจิตเราเหล่านั้นจะเป็นผู้ช่วยเราอีกแรงหนึ่ง นะจะเป็นผู้ช่วยเราอีกแรงหนึ่ง เหมือนกับจิตมหัศจรรย์ อัศจรรย์แค่คิดก็สำเร็จแล้วเป็นไปได้ทั้งที่คนอื่นบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ทำไมเราคิดเรื่องของเรามันทำไมถึงเป็นไปได้ ความประจวบเหมาะแห่งจังหวะโอกาส มันอัศจรรย์นะมันเป็นไปได้อะนะครับเพราะฉะนั้นใครมี ธุรกิจใหญ่ๆหรือหน้าที่การงานใหญ่ๆต้องทำใจใสๆใหญ่ๆนะ ใสๆมากๆกว่าเขา นะครับเชื่อในพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ตัวตนเหล่านั้นแต่ส่งผลถึงความจังหวะโอกาสของตนเองอย่างยิ่งใหญ่ มีความเชื่อมั่นในพลังศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อมั่นแห่งบุญบารมีในทำการทำความดีและบายสีที่ถืออยู่ล่ะ นะครับบายสีที่ถืออยู่ก็หมายถึงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านศรัทธา ใครจะเข้าถึงสิ่งเหนือพลังธรรมชาติเหล่านี้ นะก็สุดแท้แต่บุคคลใครจะมีความศรัทธาหรือเชื่อแต่พิธีกรรมเปิดบุญบารมีเชื่อในเรื่องเหล่านี้ เป็นจุดช่วยเรา นะครับช่วย มีส่วนช่วยอย่างมากๆเลย นะครับเหนือมนุษย์ธรรมดาขอให้เข้าถึง นะครับโดยการศรัทธาแล้ว หลังจากนั้นสิ่งบายสีเหล่านี้ก็หมายถึงบูชาเทวดาด้วย บูชาเทวดา ที่เป็น ที่มองเห็นนะครับที่มองเห็น ประดิษฐ์ประดอยสวยงามเทวดาที่มองเห็นอย่างเช่นสมมุติเทพบูชาในหลวงของเราด้วย นะครับ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ บูชาอุบัติเทพเทวดาที่ท่านเคารพเทพองค์นั้นองค์นี้แหละบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นด้วยแม้แต่เทพวิญญาณอื่นๆที่ท่านเคารพศรัทธา แล้วก็เป็นการบูชา วิสุทธิเทพด้วยคือบิดามารดาของตนเอง ผู้มีพระคุณหรือญาติผู้ใหญ่ นะครับอันนี้ก็คือ แล้วก็บูชาผู้ที่ เป็นศาสดาของเราพระพุทธเจ้า แล้วก็พระธรรมที่เป็นธรรมที่เป็นกุศล ธรรมที่เป็นความดีนำความเจริญมาสู่ชีวิตที่ปฏิบัติไปแล้วหรือกำลังเดินทางตามเส้นนั้นอยู่แสงสว่างนั้นอยู่ให้บรรลุผลแต่ความเจริญ ให้เป็นแสงสว่างปรากฏขึ้นในจิต นะอันนี้ก็คือบูชาแล้วก็บูชาพระสงฆ์ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น บายสีนี่หมายความว่าอย่างนี้ ถ้าลำพังแต่จิตของเราเองก็ยากอยู่ เพราะว่าสิ่งที่แปรปรวนที่สุดวิสัยของเรามีมากมายในโลก แม้แต่ในชีวิตในวันข้างหน้าก็เช่นเดียวกัน ขอให้เจอแต่คู่บุญเธอเนี่ยอย่าไปเจอคู่กรรมเลยในชีวิตเนี่ย นะครับรู้ยังไงว่าเป็นคู่บุญเอาก็รู้ดิ คบกันแล้วมีแต่เจริญเจริญก็เป็นคู่บุญสินะครับ นั่นแหละตัดสินท่านจะรู้ได้เองว่าเปิดบุญไปแล้วแสงบุญจริงๆนะเจอตั้งแต่เจอคุณนะตั้งแต่เจอคนนั้นคนนี้ชีวิตของฉันดีขึ้นนะให้เป็นอย่างนี้ นะครับให้เป็นอย่างนี้เพราะนั้นแสงสว่างแห่งบุญจะนำพาไปสิ่งเหล่านี้ ถ้าเจอคู่กรรมโอ้ทุกข์เสียเวลา ทุกกายทุกใจอยู่ตลอดโลกนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยอาศัยพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยอาศัยบุญบารมีด้วย อาศัยใจของเราเองด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของที่สามเรื่องการเปิดบุญบารมีคือพลังจักรวาลท่านเชื่อหรือเปล่าเรื่องนี้ ฤกษ์จังหวะโอกาส ดวงดาว ดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรม หรือแม้แต่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ สิ่งพลังธาตุต่างๆเนี่ยเกื้อกูลไปหมดจังหวะโอกาสแห่งการเปิดบุญแม้แต่กรรมการกระทำที่เป็นความดีสร้างองค์พระปฏิมากรเป็นการกระทำที่ดี สิ่งเหล่านี้คือเหตุปัจจัยดีทั้งหมด นะครับ ก็ส่งผลให้เป็นพลังมหัศจรรย์เปิดบุญบารมี นะเปิดบุญบารมี สิ่งเหล่านี้หลายอย่างบางคนว่าดวงก็ดีฉันก็ดวงดี งานก็เด่นเด่น แต่ทำไมเวลาจะพิจารณาไม่ได้สักทีมันเป็นอะไร นะครับบางคนก็คิดอย่างนั้นบางคน สงสัยติดนั้นมาบ้างมาปรึกษาอาจารย์ผมติดอะไร ชื่อเข้ามาดีๆชื่อนะเข้ามาที่หนึ่งเลยที่หนึ่งเลย นะครับมีชื่ออยู่แล้วนั่งจออยู่นะ นั่งดูแลจอพอจะเอาจริงๆหายจ้อยเนี่ย มันเป็นอะไรสงสัยท่านติดโรควิญญาณละมั้ง ดวงก็ดีงานก็เด่นแต่ว่าโรควิญญาณเจ้ากรรมนายเวรมาบังไว้ละมั้ง เอาอย่างนี้ ทำบุญใหญ่ลองคาถาเจ็ดตัวนี้ไปสถานที่ตรงนั้นตรงนั้น โรควิญญาณก็จะไปเปิดไปเลยคาถา7ตัวนี่แหละต้องบวกกับใจสว่างแรงศรัทธาปรากฏว่าไปทำอย่างที่บอก2 วัน 3 วันได้ยินข่าวนี้ปุ๊บทันทีเลย นะครับอันนี้ก็เรื่องมหัศจรรย์เหนือดวงเหนือจังหวะโอกาส ทั้งบุญบารมีของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก นะครับอย่าประมาทในบุญกันเลย นะครับอย่าประมาทในบุญกันมีแต่อนุโมทนาบุญกับคนที่ทำความดีและสำเร็จไปแล้วแต่เรื่องของเราจะใหญ่หรือเล็ก มันก็ติดใจของเราอยู่เพราะวันนี้เปิดใจให้สว่างสว่างใสๆนะครับเรื่องของเราให้สำเร็จให้ทันใจเพราะบุญบารมีได้สร้างหลวงพ่อทันใจเสร็จวันเดียว มันเรื่องของเราที่มันคาราคาซังมาหลายปีแล้วมันไม่จบสักทีให้ทันใจนะวันนี้นะอธิษฐานเราดูให้ทันใจถ้าบุญมีวาสนามีให้สำเร็จอย่างทันใจ ด้วยพุทธานุภาพด้วยพุทธานุภาพและเทวานุภาพและจิตรานุภาพของท่านที่ยิ่งใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างหลวงพ่อทันใจหรือองค์พระปฏิมาหลวงพ่อทันใจเป็นเรื่องอัศจรรย์ คนถึงนิยมสร้าง นะครับแต่ถ้าหน้าตักใหญ่ๆกว้างๆก็หลายวันอยู่นะ ถ้าหน้าตัก9 ศอกอย่างนี้4 เมตรครึ่งเนี่ยใช้เวลา5 วัน ใช้เวลาถึง5 วันความสูง11 เมตรเนี่ย15 วัน แต่ องค์พระปฏิมาขนาดนี้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ24 ชั่วโมง ให้24 ชั่วโมงให้ได้ ไม่เกิน129 24 ชั่วโมง องค์พระปฏิมาพระองค์นี้ใช้เวลาประมาณ ตั้งแต่6 ทุ่มเศษๆมาถึงเวลานี้ ยังไม่ถึง24 ชั่วโมง เทพเทวดาจิตวิญญาณแถวนี้ช่วยกันสร้างช่วยช่างสร้าง เพราะว่า เวลาเป็นตัวกำหนด ไม่มีเวลาที่จะมาเลงมากะอะไรมากนัก มาขึ้นขึ้นลงลง นั่งร้าน ไม่มีเวลาไม่มีแบบพิมพ์ เทวดาพาสร้างจับไม้จับมือปูนให้แห้งทันกัน อะไรทำนองนี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นองค์พระปฏิมาหลวงพ่อทันใจเลยส่งผลให้คนอธิษฐานจิตอะไรก็ดูมันทันใจ เพราะวันข้างหน้าเราจะได้รีบเดินก้าวต่อไปเร็วๆนะครับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ปกปิดริดรอนเราก็จะได้ไปทันใจ บุญใหญ่อย่างนี้ญาติที่จำไม่ได้คำสาปคำสั่งใดๆติดสินบนเทพองค์ใดการใดชาติใดไปทันใจล้างให้สะอาดเลย สิ่งดีๆจะเข้ามาทันใจเหมือนกันทีนี้ประดุจดังภาชนะทองที่ปิดมานาน หีบสมบัติหีบทองที่ปิดมานานพอถูกเปิด ก็ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตตลอด เริ่มเลยนะครับเปิดบุญบารมีเลยครับ
พูดด้วยกันภาษาอังกฤษเฉย
หน้าองค์พระนี่แหละครับเอาตรงนี้เลยครับ อยู่ริมฝั่งน้ำพอดีครับ โอ้ดีเลยนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ทำใจอย่าคาดหวังมีแต่ใจใสๆอิ่มปิติในบุญ สว่างในบุญสว่างทุกขณะจิตทำอะไรให้มีเหมือนมีพลังประหลาดพิเศษ มีรังสีพิเศษ เกิดหดหู่ขึ้นเมื่อไหร่วางลงเมื่อนั้นเท่านั้นแหละน้อยเนื้อต่ำใจวางลงเมื่อนั้น หรือโผล่ขึ้นมาในเรื่องความอึดอัด วางลงเมื่อนั้นทำใจให้ใสๆเชื่อมั่น นะครับเชื่อมั่นอย่าลังเลสงสัยในบุญของตนเองเลย นะเพราะว่าความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วอนุโมทนาบุญนะให้ทุกท่านสำเร็จเถอะนะครับส่วนของบวงสรวงเราจะอธิษฐานนะครับรวมทั้ง กระเป๋าของท่านให้ตุงๆด้วยทานบารมีที่ให้ไปให้ไหลเข้ามาสู่ธุรกิจที่ใหญ่เลย นะครับ ทีนี้ก็เลย อนุโมทนาบุญกับพี่น้องนะ ที่ไปร่วมได้ไปร่วมสร้างร่วมอนุโมทนาองค์พระปฏิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนบุญกฐินพี่น้อง ได้ร่วมกัน ได้ไปมีสายบุญแห่งบารมีไปร่วมสร้างองค์พระปฏิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลกในวันที่ 25 นั้น ตอนนี้ยอดกฐินของเราก็ได้ประมาณ52 ล้าน นะครับกับพลังบุญบารมีพลังเทพ พี่น้องสำเร็จนั่นแหละพระใหญ่ถึงจะสำเร็จมีเหตุเกื้อกันอยู่ เพราะองค์หลวงพ่อทันใจสำเร็จแล้ว จิตในใจของพี่น้องให้สำเร็จเหมือนกันนะครับให้สำเร็จเหมือนกันเพราะว่าจะได้ก้าวไปวันข้างหน้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นครับอนุโมทนาบุญครับ ก็ไปของบวงสรวงนะครับของบวงสรวง ของบวงสรวงบางคนบางท่านอยากจะได้ผลไม้เหล่านี้ไป รับประทานไปเป็นของมงคล นะครับไปเป็นของมงคล อธิษฐานลองดู เอามะม่วงก็ได้อุปสรรคมากนะเอามะม่วงเอาให้มันเป็นมงคล อุปสรรคมากมีแต่ปัญหามีแต่มารผจญเยอะเหลือเกินลองเอามะม่วงสักลูกหนึ่งลองดูนะครับเอามะม่วงลองดู อะไรยากๆกล้วยลองดู พูดอะไรให้สำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นความสำเร็จเป็นความมั่งคั่งอย่างอัศจรรย์ก็ทับทิมลองดูนะ ลองดู บริวารมาก บริวารมากยากการดูแลว่าใครเป็นคู่บุญมาอยู่กับเราแล้วจะดีทำให้เราเจริญ ใครเป็นคู่บาปมาอยู่กับเราแล้วเรามีความรู้สึกว่าอย่างนี้ทำให้เราช้าหรือว่าเสื่อมลงเสื่อมลง เอาสับปะรดมาผูกนะครับเอาสับปะรดบริวารจะดี เริ่มเลยนะ เริ่มลองดูพี่น้องก็เป็นผู้มีบุญบารมี คนหนึ่งที่เกิดมาในโลกนี้นั้นพระคาถาเปิดบุญบารมีพี่น้องนำไปใช้ลองดูแล้วก็ทำใจให้สว่างเหมือนพระอาทิตย์รอบๆกายของพระรอบๆทุกอาทิตย์เช้าเย็นเช้าเย็นวันละ1 นาทีก็ได้ ต่อไปของบวงสรวง ต่อไปรับพรก่อนทุกท่านรับพรที่ได้ร่วมสร้างด้วยกัน
เดี๋ยวไปรับโต๊ะข้างหน้านะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลคุณงามความดีบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่านทั้งหลาย ที่ได้ร่วมสร้างองค์พระปฏิมา หลวงพ่อทันใจ พระองค์ที่ 289 ณ สถานอารามแห่งนี้และเจตนาอันยิ่งใหญ่ ที่จะสร้างองค์พระปฏิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ปรากฏขึ้นในพุทธกาลนี้ แสงสว่างแห่งบุญบารมีคุณงามความดีนี้ ขอ มหาพุทธานุภาพขององค์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ตรัสรู้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่พระตถางกรพระเมธังกรพระสรังกรพระทีปังกร พระโกณฑัญญะพระมังคระพระสุมาณะพระเรวตะพระโสภิตะพระอนุโมทสี พระปทุมมะพระนารทะพระปทุมมะมุตตระพระสุเมธะ พระสุชาตะพระปิยทัสสีพระอัฏฐทัสสีพระธรรมทัสสีพระสิทธัตถะพระติสสะพระปุสสะพระวิปัสสีพระสิขีพระเวสสภูพระกกุสันโธ พระโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคตโมขอมารวมอยู่ที่องค์พระมหาปฏิมา หลวงพ่อทันใจพระองค์นี้และองค์พระปฏิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ท่านทั้งหลาย มีเจตนาที่จะให้บังเกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาลนี้แสงสว่างแห่งมหาพุทธานุภาพส่องสว่างไปให้ไพศาลทั่วจักรวาล ไปถึงโลกวิญญาณทั้งที่เคยเป็นญาติเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนผู้ไม่มีญาติมิตรขอให้ไปสู่ภูมิที่มีความสุขได้เถิดแสงสว่างแห่งบุญบารมีคุณงามความดีในครั้งนี้ ขอ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวบูชา บูชาเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายในจักรวาลบูชาคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย และขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆองค์ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นบริบูรณ์ และขอให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดแสงสว่างแห่งบุญนี้ขอสะท้อนย้อนเข้าหากายและใจ เป็นแสงสว่างนำพาในชีวิตและหน้าที่การงานกิจการของท่านลูกหลานและบริวารท่านทั้งหลายขอให้เจริญรุ่งเรืองในลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจพร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนะโม ตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะอริโยอริโยอริโย ครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ